สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้จะอยู่ที่ สระบุรีนะครับผม สระแก้วนะครับผมอยู่ที่สระแก้วครับสระแก้วกับชุดโซลาร์เซลล์ ชุดปั๊มหอยโข่งขนาดสามแรง สองพันสองร้อย วัตต์นะครับปั๊มหอยโข่งสองแรงสูบน้ำจากสระอันนี้ก็คือลูกค้าสูบลงบ่อกลางครับเป็นช่วงจังหวะรอรอพักรดน้ำนะครับอันนี้คือเป็นเติมออกซิเจนให้น้ำเนื่องจากตัว ตัวกังหันตีน้ำไม่ทันนะครับน้ำไม่ทัน <coughs> ต้องใช้ <coughs> ตัวปั๊มหอยโข่งทดลอง <coughs> เติมน้ำเข้ามานะครับเป็นเหมือนดูดน้ำวนนะครับ แต่ว่างานหลักๆของลูกค้านะครับลูกค้าจะใช้รถกระท่อมนะครับนี่เป็นสวนกระท่อมทั้งหมดเลยนะโซนนั้นทั้งหมดนะครับ เป็นไร่กระท่อมทั้งหมดเลยประมาณสักสามสิบไร่นะครับ เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับชุดนี้ทำงานได้ตลอดวันนะครับผม น้ำไหลแรงเต็มท่อแน่นอนครับส่งได้ระยะไกลๆนู้นนะครับ เป็นระยะประมาณสัก <coughs> หลายร้อยเมตรอยู่นะครับประมาณสองถึงสามร้อยเมตรได้ก็ได้ครับมันเป็นไร่ กระท่อมทั้งหมดนะครับโซนนี้นะครับ เป็นไร่กระท่อมทั้งหมดเลยนะครับ แต่แยกเป็นโซนนะครับลูกค้าก็จะทำแยกออกเป็นโซนเป็นโซนเลยนะครับ จะมีโซนเข้ามากันไว้นะครับ นี้ไหลต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับทีนี้ผมไป ได้ไปดูกระท่อมนะครับสวนกระท่อมอย่างดีเลยนะครับลูกค้าเขาปลูกกระท่อมนะครับ ไม่มีต้นทุนแล้วนะครับลงทุนโซลาร์เซลล์รอบเดียวก็คือจบเลย นะครับ ตรงกระท่อมสวยงามเลยครับงามมากนะครับกระท่อมนี่ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ดันน้ำรดทั้งวันนะครับมีแอร์แวร์อยู่สองจุดนะครับ สวยๆเลยครับ สวยมากครับกระท่อมโอ้โหใบอย่างดีเลยครับ มาดูนิดนึงครับ นี่เลยครับสวยๆเลยครับ ของลูกค้านะครับนี่ ไกลสุดลูกหูลูกตานู้นนะครับ แถวกระท่อมตรงนั้นเลยครับ นะครับนี่เป็นชุดโซลาร์เซลล์ชุดเดียวเอาอยู่เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ได้ทั้งหมดเลยปั๊มมิซูนะครับผมสามแรง ดันน้ำได้สบายๆเลย สวยงามเลยนะครับผม เติมน้ำได้ทั้งวันนะครับสูบได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูของข้างในนะครับ auto speed เลย ไฟอินเวอร์เตอร์ครับ ใช้ได้สองระบบนะทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มมิซู สามแรงครับผม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนึงนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ ครับผมชุดน้ำงานสวยๆงานดีๆนะครับผมเราทำให้ เป็นงานที่มีคุณภาพนะครับผมให้ลูกค้า สอบถามเข้ามาได้ครับผมโคราชโซล่าเซลล์